ได้ดูไหม
อันนั้นคือเป็นฉากที่แบบโดน
ใช่ไหมที่มันจะมีมือเป็ด
ใช่ใช่โดนขังในเมนครับ
อันนั้นลุ้นเหมือนกันนะ
อันนั้นก็เป็นฉากหนึ่งที่แบบน่ากลัวมากเพราะว่าเราถ่ายในเมนจริงๆแล้วในฉากเนี่ยผมต้องถูกขังในเมนอยู่คนเดียว
ถ่ายไปยิ้มไป
ถ้ารัก
ใช่
ถ่ายไปยิ้มไปมีความสุข
อยู่คนเดียวที่
รายการ
ดิสนีย์ครับ
เอามาเลยมา
ถ่ายรูปจ้า ได้ไหม
พี่จอร์ดเอาไง
เอาเลยถ่ายเต็มที่เลย
จ้าพี่จอร์จเดี๋ยวเขาเก็บวิดีโอ
เอา
เอาเลยพี่จอร์ด
รู้ทันแล้ว
คอแดงมาก
ใช่ปะมันเป็นไร มันขึ้นมาเองใช่ไหม ตรงไหนอะ
เก่าเลย
ไม่ได้เกาเลย ชอบเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเป็นแบบแพ้แบบถ้าร้อนหรือว่าเย็นมากอะไรเงี้ยแพ้กรุงเทพพูดอะไรนะ
ให้โบถ่ายเนี่ย
แพ้อะไร เป็นโรคอะไรไม่รู้อะมันแดงตรงไหนอะ
เอ้าก็มีทุกช็อตไง
เดี๋ยวก็หายมันก็อยู่เอง พี่จอร์จถ่ายไหมถ่ายนี่ไหม
อืม
ถ่ายนี่ไหม
โอ้โหเท่เลยอ่ะ
บอกเตือนหนูนะ เดี๋ยวหนูลืมรองเท้า
โห
ไม่เป็นไรก็ถ่ายเขาอีกก็ได้ แล้วพออยู่นี่
ทำไมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
ไหนรถอ่ะ นู่น ฝากพี่จอร์จด้วยนะ
เออไปไปไม่เจอกันไม่เจอกัน
ลองยืนไป